ถ้าติดตามกันก็จะรู้ว่าผมหายไปครับ ผมพาภรรยาไปขึ้นศาลมาครับ เมื่อปีที่แล้วครับ มีคนจำนวนหนึ่ง คนกลุ่มหนึ่ง ปล่อยข่าวเท็จเกี่ยวกับภรรยาผม แล้วก็บุกเข้ามาหลังเวทีตอนที่เรากำลังจะเล่นคอนเสิร์ต มาอัดคลิปวิดีโอ อัดเสียง เอาไปแบล็กเมย์ บอกว่าภรรยาผมเป็นบ้า เป็นคนวิปริต เป็นโรคจิต เราพยายามที่จะ บอกเรื่องจริงกับเขาว่ามันคืออะไร แต่ไม่เป็นผล สุดท้าย เราไปขึ้นศาลกัน ผมคิดว่าเรื่องนี้จะจบลง แต่ว่า เรื่องที่เขาโกหกไว้ก็ไม่เคยถูกแก้ไข เขาบอกว่าเขาเหนือกว่าเราแล้วเขาก็หายไป ถ้าเขาไม่แก้ไขผมจะแก้ให้เองวันนี้ ภรรยาผมชนะคดีและได้เงินหนึ่งล้านบาทนะครับ ปัจจุบันจ่ายมาแล้วแสนหนึ่งเหลืออีกเก้าแสนมาจ่ายกูด้วย และคลิปวิดีโอที่มึงถ่ายไว้อะ ที่มึงเอาไปถ่ายแล้วบอกว่าแฟนกูเป็นบ้าเป็นบอ ใครที่เห็น คนถ่าย หรือคนเอาไปโชว์ที่ไหนมาแจ้งกับผม เราจะไปดำเนินคดีถึงที่สุดนะครับ ผมไม่รู้ว่า เราต้องสู้เรื่องนี้ไปถึงเมื่อไหร่นะครับ ผมเลยเรียงเพลงนี้เป็นเพลงสุดท้าย เพื่อแก้ไขให้กับภรรยาผมเธอไม่ได้เป็นคนบ้าเธอเป็นคนฉลาดมาก เธอปกป้องผมทุกอย่าง เอาตัวเองเข้าแลก มาตลอด ตั้งแต่วันแรกที่เจอกันจนวันนี้ ผมขอให้ทุกคนเข้าใจเธอ เธอไม่เคยฉ้อโกงใคร เราไม่เคยแยกทางกัน บ้านเราไม่เคยมีปัญหากัน เป็นคำโกหกล้วนๆ จะฟ้องอะไรมาก็ฟ้องกูมาเลยไอ้สัตว์